1นาทีตีกลองได้วันนี้มาในเพลงกีฬาสีนะครับจริงๆเพลงกีฬาสีมีหลายเพลงมากนะครับแต่ขอเข้ามากันนะครับจริงๆแล้วกีฬาสีจังหวะมันก็คือเป็น3ชาติโจโจ้นั่นเองนะครับแต่วันนี้มาดู1ห้องมี4จังหวะนะครับ1และ2และ3และ4ธรรมดาครับ hi-hat เนี่ยจะตีแค่จังหวะที่1 2 3 4นะครับส่วน snare จะอยู่ที่จังหวะ2แล้วก็จังหวะ3และนะครับผมส่วน bass drum เนี่ยจังหวะที่1แล้วก็2และนะครับแล้วก็จังหวะ3แล้วก็4กับจังหวะและลองช้าๆดูก่อนนะครับ1และ2และ3และ4และ ลองเข้าเพลงดูนะครับซูซูซาซาปาตังกาปาตังกี้ซูซูซีซีปาตังกี้ปาตังกา บางครั้งอาจจะสลับ bass drum ขึ้นไปเป็น tom 1 tom 2ก็ได้นะครับลองดูนะครับซูซูซีซีปาตังกี้ปาตังกาซูซูซาซาปาตังกาปาตังกี้ลองไปตีดูนะครับตามขอมาแล้ว1นาทีตีกลองได้